เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเห็นสื่อใหญ่ต่างประเทศเล่นข่าวที่เกี่ยวกับปลาสนากยักษ์แล้วใช้คำว่า Ghost Fish หรือปลาผี ซึ่งชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อของปลาตัวนี้ แล้วสื่อไทยหลายเจ้าก็เอามาเล่นเช่นกัน ที่น่าตลกก็คือสื่อบางเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลาที่พวกเขานำเสนอนั้นคือปลาอะไร บางสื่อถึงขนาดระบุว่าปลาผีโผล่มาอีกครั้ง ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย และเพื่อให้ได้อะไรที่มากกว่า ผมจึงขอนำเรื่องราวของปลาชนิดนี้มาเล่าให้ฟังถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ปลา 3 ตัวในรอบ 20 ปี หลังจากที่ผมค้นที่มาของการเล่นข่าวปลาชนิดนี้ ผมก็พบว่ามันมีรายงานใหม่ที่เกี่ยวกับแนวทางการอนุรักษ์ในอนาคตของปลาสนากยักษ์หรือปลาที่สื่อต่างๆเรียกมันว่าปลาผี ซึ่งจากรายงานนี้ได้ตีพิมพ์ไว้ใน Science Direct และมีเนื้อหาประมาณนี้ ปลาสนากยักษ์เป็นปลาที่พบได้ในแม่น้ำโขง มีรายงานการพบเห็นครั้งสุดท้ายตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 บางรายงานระบุปีพ.ศ. 2542 จนนักวิจัยเชื่อว่าปลาชนิดนี้สูญพันธุ์ไปจากโลกแล้ว และมันก็ถูกประกาศให้เป็นปลาที่ใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตเกือบ 20 ปีที่ไม่เคยมีใครจับปลาชนิดนี้ได้ จนระหว่างปีพ.ศ. 2563 ถึง 2566 ก็มีรายงานการจับปลาสนากยักษ์ได้ทั้งหมด 3 ตัว ตัวที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นตัวที่จับได้โดยชาวประมงบริเวณใกล้เขื่อนเซซาน 2 ในจังหวัดสตึงแตง ประเทศกัมพูชา ปลาสนากยักษ์ตัวดังกล่าวมีน้ำหนัก 6 กิโลกรัม น่าเสียดายที่มันตายไปแล้ว อย่างไรก็ตามซากของปลายังถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่าสำหรับการวิจัย และยังได้เพิ่มความหวังใหม่ให้กับนักวิจัยและนักอนุรักษ์เป็นอย่างมาก แต่ก็เพราะความหายากของมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะกำหนดวิธีการสำหรับการอนุรักษ์ที่เหมาะสมแนวทางการอนุรักษ์ใหม่จากการอนุมานของผู้เชี่ยวชาญด้านปลาน้ำจืดของโลกระบุว่าปลาสนากยักษ์มีจำนวนประชากรลดลงถึง94%มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่พวกมันจะได้รับการอธิบายซะอีก พวกมันถูกคุกคามอย่างหนักทั้งจากมนุษย์และจากจำนวนเขื่อนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และแม้ปลาสนากยักษ์จะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยนานแล้ว แต่ปลาชนิดนี้ก็ถูกอธิบายจากตัวอย่างที่ได้จากแม่น้ำโขงในเขตอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนี้พวกมันยังอาจอพยพขึ้นไปตามแม่น้ำโขงและข้ามน้ำตกคอนพะเพ็งในช่วงต้นฤดูฝนในเดือนมิถุนายน แต่เพราะนักวิจัยได้รับตัวอย่างของปลามา 3 ตัว โดยตัวแรกถูกจับได้ในปีพ.ศ. 2563 และอีกตัวคือปีพ.ศ. 2565 มันถูกจับได้จากเขื่อนแซนซานตอนล่าง 2 ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกัมพูชา อีกตัวอย่างหนึ่งถูกจับได้ในแม่น้ำโขงในเขตเซียมโบก จังหวัดสเติงแตง ประเทศกัมพูชา มันเป็นปลาที่ถูกจับได้ในปีพ.ศ.
2566 และจากรายงานนี้จึงทำให้ขอบเขตแหล่งอาศัยของปลาขยายออกไปจนถึงแม่น้ำโขงสายหลักของกัมพูชารวมถึงแม่น้ำเซซานในกัมพูชาประกอบกับบันทึกทางประวัติศาสตร์ก็ให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือว่าพบปลาในแม่น้ำสาขาของแม่น้ำบางเฮียงในลาวรวมถึงแม่น้ำมูลและแม่น้ำสงครามในประเทศไทยด้วยขอบเขตที่กว้างใหญ่และยังต้องอาศัยความร่วมมือของหลายประเทศหากต้องการให้แผนการอนุรักษ์ปลาชนิดนี้สำเร็จจำเป็นต้องใช้แผนอนุรักษ์ข้ามพรมแดนและอย่างแรกที่ต้องทำคือการเพิ่มพูนความรู้ที่เกี่ยวกับปลาสนากยักษ์และแม้ว่าในตอนนี้จะมีตัวอย่างปลาที่น้อยแต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เราสามารถใช้ eDNA ซึ่งจะช่วยให้ทราบว่ามีสัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่ในพื้นที่เป้าหมายบ้างซึ่งเคยทำสำเร็จแล้วในปลาบึกยักษ์ในแม่น้ำโขงนอกจากนี้จะต้องให้ความสำคัญกับแหล่งที่ปลาถูกจับแน่นอนว่าความร่วมมือของชาวประมงในพื้นที่ถือเป็นสิ่งสำคัญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งนักวิจัยจำเป็นต้องพัฒนาเครือข่ายการสื่อสารระหว่างชาวประมงชุมชนในพื้นที่องค์กรพัฒนาทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชนก็เพื่อให้คนในพื้นที่ตระหนักถึงความสำคัญของปลาสนากยักษ์บางทีพวกเขาอาจจะช่วยถ่ายภาพระบุตำแหน่งที่จับได้และสุดท้ายก็ปล่อยปลาขณะมีชีวิตจากนั้นก็ส่งข้อมูลให้กับนักวิจัยผ่านโซเชียลมีเดียแน่นอนว่าจะมีผู้คนมากมายได้เห็นและรู้จักปลาพวกนี้มากยิ่งขึ้นแนวทางการอนุรักษ์นี้แม้จะทำจริงได้ยากแต่หากทำได้จะไม่แค่เป็นประโยชน์ต่อสายพันธุ์เป้าหมายเท่านั้นแต่ยังอาจเป็นประโยชน์ต่อระบบนิเวศโดยรวมของแม่น้ำโขงอีกด้วยสุดท้ายก็หวังว่าแนวทางอนุรักษ์นี้จะสามารถทำได้จริงก่อนที่จะสายเกินไป เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีแห่งแม่น้ำโขงปลาที่พบเพียง3ตัวในรอบ20ปีสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาลาศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย